สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มารีวิวเรียวกัง โรงแรมที่พักสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเรียวกังเล็กๆ ไม่ได้หรูหราอะไร อยู่บนเกาะแห่งหนึ่งในจังหวัดไอจิค่ะ ราคาดีงาม พร้อมอาหารเช้าและเย็นสุดอลังการด้วยค่ะทุกคน อืม เสียดายค่ะวันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน อืม ไปค่ะทุกคนได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ ลงไปดูกันว่าเขาจัดเตรียมอาหารเย็นอะไรไว้ให้เรานะคะ แล้วเดี๋ยวตอนขึ้นมามาดูกันว่าเขาจัดที่หลับที่นอนยังไงให้เราค่ะ นี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเรียวกังค่ะทุกคน คืออาหารจัดเตรียมได้สวยงาม แล้วก็จะทยอยมาเรื่อยๆค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารทะเลสดๆค่ะทุกคน โอ้ อันนี้เป็น
それはほい。
อืม อันเนี้ยขึ้น อือหือ 柔らかいนุ่ม อืม อืม สดมาก
お願いします。
ナイフフォークありますのでね、ご自分で食べやすい大きさに切ってください。そのままね、食べてもらっても柔らかいですけどね。はい、
はい。
はい。
どうぞ。
ว้าว柔らかい ระหว่างที่เรานั่งทานอาหารกันพนักงานก็จะขึ้นมาปูที่นอนแบบสไตล์เรียวกังแบบนี้ให้เราค่ะทุกคน น่านอนมากเลยค่ะ พรุ่งนี้จะมารีวิวห้องแช่ออนเซ็นสไตล์เรียวกังนะคะทุกคน รอติดตามชมนะคะ